มันสำปะหลังไทยส่อโคม่า คาดว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การส่งออกมันเส้นต่ำสุดเป็นประวัติการณ์ สองจุดห้า ล้านตัน หลังประเทศจีนตลาดใหญ่หันใช้ข้าวโพดต้นทุนถูกกว่าผลิตแอลกอฮอล์ โรงงานรับซื้อ สาม โรง ด้านแป้งมันไทยผวาจีนคู่แข่งใหม่ ชักแถวตั้งโรงงานผลิตในลาว สามสิบ โรง จากมีวัตถุดิบต้นทุนค่าแรงถูกกว่ามันสำปะหลังไทยค่ะ ในช่วงปลายปีที่ผ่านมา มันสำปะหลังไทยมักมีราคาถูกกว่าพืชอาหารที่ให้แป้งประเภทอื่น อีกทั้งสามารถใช้เป็นวัตถุดิบในภาคอุตสาหกรรมต่างๆ ทำให้ความต้องการมันสำปะหลังในตลาดโลกเติบโตอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้มันสำปะหลังเป็นพืชอาหารที่มีความสำคัญเป็น ห้า อันดับของโลก เมื่อพิจารณาจากปริมาณผลผลิตโดยรวม รองจากข้าวโพด ข้าวเจ้า ข้าวสาลี และมันฝรั่งค่ะ ณ ขณะนี้ได้เกิดเหตุที่ช็อกวงการอุตสาหกรรมมันสำปะหลัง เนื่องจากช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา การส่งออกได้หดตัวลง ทั้งปริมาณและมูลค่า กระทบต่อเนื่องถึงเกษตรกรอย่างรุนแรง จากขายหัวมันได้ราคาเพียงกิโลกรัมละ หนึ่งบาทสี่สิบสตางค์เท่านั้น ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็ทำให้ชาวไร่มันสำปะหลังของเราทั้งท้อแท้และสิ้นหวัง เมื่อปลายปีที่แล้วในปีพ.ศ. ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ราคามันสำปะหลังอยู่ที่ สามบาทถึง สี่บาทต่อกิโลกรัม นี่คือหัวมันสด ณ ปัจจุบันนี้แต่ละท่านได้ขายแค่กิโลกรัมละ หนึ่งบาทกว่าๆเท่านั้น สำหรับนายสุรพงษ์แสงสิริพงษ์พันธ์ นายกสมาคมการค้ามันสำปะหลังไทยก็ได้เปิดเผยกับทางฐานเศรษฐกิจว่าถึงสถานการณ์การส่งออกมันเส้นช่วง แปด เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีปริมาณเพียง หนึ่งจุดหก ล้านตัน ลดลงจากช่วงเดียวกันของปีที่แล้วที่ส่งออกได้ สามจุดเก้า ล้านตัน ผลสืบเนื่องมาจากตลาดจีนที่เป็นตลาดการส่งออกหลัก ปัจจุบันเหลือผู้ซื้อมันสำปะหลังจีนภายใน สาม รายเท่านั้น จากเดิมประมาณ สิบ รายนะคะ เนื่องจากราคาข้าวโพดในประเทศจีนถูกกว่ามันเส้น ส่งผลให้โรงงานหันไปใช้ข้าวโพดแทน มันสำปะหลังในการผลิตแอลกอฮอล์ ทำให้มีต้นทุนที่ถูกกว่า โดยหากใช้มันเส้นเป็นวัตถุดิบผลิตต้นทุนจะอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย หยวนต่อตัน ขณะที่ใช้ข้าวโพดต้นทุนอยู่ที่ ห้าพันสองร้อยสามสิบ หยวนต่อตัน ดังนั้นการส่งออกมันเส้นของไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไม่น่าจะเกิน สองจุดห้า ล้านตัน ซึ่งเป็นตัวเลขต่ำสุดเป็นประวัติการณ์ค่ะ ส่วนทางด้านราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะคะสำหรับผลผลิตข้าวโพดของจีนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คาดว่าอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบเก้า ล้านตัน จากการสนับสนุนของรัฐบาลที่ลดพื้นที่การเพาะปลูกถั่วเหลือง แล้วหันมาปลูกข้าวโพดในประเทศทดแทน จากที่ไม่เคยมีผลผลิตข้าวโพดเกิน สองร้อยห้าสิบสาม ล้านตัน ทำให้ประเทศมีข้าวโพดใช้เพียงพอโดยชาวไร่ข้าวโพดจีนจะเก็บเกี่ยวในช่วงเดือนตุลาคมถึงเดือนพฤศจิกายนค่ะ ซึ่งก็ส่งผลให้ราคามันสำปะหลังของไทยกระทบอย่างรุนแรง เพราะว่าประเทศจีนนั้นเขาหันไปใช้วัตถุดิบข้าวโพดของเขาแทนมันสำปะหลังของไทยค่ะ และในช่วงนี้เกษตรกรชาวไร่มันสำปะหลังก็ทยอยเริ่มกันปลูกมากขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็เจริญเติบโตไปสักประมาณเดือนกว่าๆในส่วนของประเทศไทยถ้ารัฐบาลไม่เร่งแก้ไขปัญหาโรคใบด่าง จะยิ่งทำให้ผลผลิตนับวันยิ่งถอยหลัง ซึ่งจากการข้อมูลการสำรวจพบว่าผลผลิตมันสำปะหลังของไทยต่อไร่เฉลี่ยเพียง สองจุดเจ็ด ตัน ทำให้ผลผลิตในภาพรวมเวลานี้เฉลี่ยลดลงเหลือ ยี่สิบสอง ล้านตันต่อปีค่ะ ดังนั้นชาวไร่และภาคทางภาครัฐ ต้องประสบความร่วมมือในการยกระดับเพื่อเพิ่มผลผลิตให้ได้มากกว่า สามจุดห้า ตันต่อไร่ เพื่อทำให้ผลผลิตภาพรวมเพิ่มขึ้นมากกว่า สามสิบห้า ล้านตันต่อปี ซึ่งจะช่วยเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรไทย และทำให้ผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังของไทย มีความสามารถในการแข่งขันด้านราคาได้มากขึ้น แต่หากยังยืนกรานว่าจะต้องขายของแพงต่อไปก็อาจจะไม่มีใครซื้อสินค้า และตอนนี้ก็เผชิญภาวะค่าเงินบาทแข็งตัว ทำให้การส่งออกยิ่งยากขึ้นถือเจอปัญหาสองเด้งสำหรับมันสำปะหลังของไทยเรานะคะ สำหรับในช่วงฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากรายงานผลผลิตมันสำปะหลังของคณะสำรวจจะเหลือแค่ ยี่สิบสอง ล้านตัน จากที่โรงงานแป้งมันมีความต้องการวัตถุดิบถึง ยี่สิบสี่ ล้านตัน ซึ่งปกติประเทศไทยเรามีการนำเข้ามันเส้นจากประเทศลาวประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านตันต่อปี หากรัฐบาลสปป.ลาวประกาศห้ามส่งออกเพื่อป้องกันสินค้าในประเทศขาดแคลนในประเทศอีก ปีหน้าโรงงานมันเส้นจะเอาผลผลิตที่ไหนมาส่งออก นี่คือปัญหาที่หนักกว่าค่ะ ประเทศจีนเป็นตลาดส่งออกผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังอันดับหนึ่งของประเทศไทย ล่าสุดรัฐบาลจีนมีโครงการผลิตเอทานอลจากถ่านหินที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งได้เริ่มดำเนินการทดลองในเมืองอวีหลิน มณฑลซานซี จะส่งผลให้ความต้องการใช้พืชผลทางการเกษตรเช่น ข้าวโพด อ้อย หรือมันเส้นเป็นวัตถุดิบในการผลิตเอทานอลลดลง ส่งผลให้สมาคมแป้งมันสำปะหลังของประเทศไทยได้มีการประชุมร่วมกับสมาชิกเพื่อรับมือเป็นการเร่งด่วนค่ะ สำหรับราคาหัวมันสำปะหลังในช่วงนี้ เปอร์เซ็นต์แป้งต่ำเฉลี่ยอยู่ที่ สิบสี่ถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากที่เคยมีเชื้อแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ประกอบกับช่วงนี้หน้าฝนแล้ว เปอร์เซ็นต์แป้งจะไม่ค่อยมีนะคะ หากฝนตกลงมาขุดไม่ได้ ต้องเร่งขุดหนีน้ำด้วยนะคะ ไม่เช่นนั้นหัวมันจะเน่า ทำให้หัวมันคุณภาพไม่ค่อยดี และมีสิ่งเจือปนมาก ส่วนมันเส้นมีปัญหาจากฝนตกไม่ค่อยมีแดด บางครั้งตากมันไม่ได้ นี่คือปัญหาคาดว่าจะยาวไปจนถึงปลายเดือนพฤศจิกายนค่ะ และในส่วนของตลาดจีนที่เป็นตลาดใหญ่ของแป้งมันสำปะหลังไทยเวลานี้ ปัญหาจากแป้งมันมีราคาสูงกว่าแป้งข้าวโพดมาก ประกอบกับผลผลิตดี จากข้าวโพด จี เอ็ม โอ ทำให้ราคาถูก และขณะนี้ประเทศจีนสามารถแปลงถ่านหินเป็นเอทานอลได้ ซึ่งจะทดแทนมันเส้นที่ใช้ผลิตเอทานอล และยังมีราคาถูกกว่า สามถึงสี่ หยวน คาดว่าจะทำให้ลดการใช้มันเส้นลงประมาณ สอง ล้านตัน เมื่อกระทบมันเส้นแล้วคาดจะส่งผลถึงแป้งมันตามมาอีกแน่นอน รวมถึงการกระทบต่ออุตสาหกรรมมันสำปะหลังไทยระบบ ส่วนทางด้านนายสุรพงษ์แสงสิริพงษ์พันธ์นายกสมาคมการค้ามันสำปะหลังไทยกล่าวว่า ณ ปัจจุบันราคามันเส้นส่งออกขยับลดลงอย่างมากนะคะ และจากที่จีนผุดโรงงานเอทานอลจากถ่านหิน มีผลกระทบประเทศไทยแน่นอน ซึ่งโรงงานในประเทศจีนที่มีขนาดใหญ่ยังไม่รับซื้อ ปัจจุบันขายให้กับโรงกลั่นขนาดเล็ก ถ้านับจากนี้ไป สองถึงสาม ปีข้างหน้า การมีพัฒนาเทคโนโลยีเครื่องจักรให้สามารถผลิตเอทานอลจากถ่านหินได้ เทียบเท่าธัญพืช อาจจะต้องกลับมาประเมินสถานการณ์กันอีกครั้ง สำหรับราคามันสำปะหลังของประเทศไทยเรา ไม่ทราบว่าปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไม่ทราบว่าราคามันสำปะหลังจะเป็นเช่นไร รอชมติดตามผลงานจากทางช่องนี้นะคะ